เรามีเครื่องบินด้วยนะแม่มีเรือด้วยนั่นน่ะ Yes, the big ship there. อันนี้คือเมืองปามาครับ เมืองหลวงของเกาะนี้แหละ นี่คือเมืองปาลมาครับ สิพากันไปหากินอาหารไทยสักวันสักก่อนสิบินเครื่องกลับซึ่งมันสิลงแดงแล้วไม่ได้กินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งกินมาทั้งศาสตร์แล้วยังสิอยากอีกเยอะเงินแหละ มาสเปนก็กินอาหารสเปนกันเนี่ยครับว่า ปราสาทราชวังครับ โอ้ยสวยงามพี่น้อง นี่คือเมืองปาลมาครับ
เรา ย่าง ก็เดี๋ยว ไปนู่น ใช่ใช่ทะเล เมืองใหญ่
นี่ก็จะเป็นเซ็นทรัลของ ในเมืองปามาครับผม ถนนคนเดิน ทั่วเมืองปามาพี่น้อง ถ้าหายังหาร้านอาหารไทยบัดสิมีบ่แถวนี้ <laughs> เอาจะลากกันนี้เนาะ ทางใดละบัดนี้ ศาลาอยู่บนศาลา นั่นไงศาลา เปล่าค่ะครับ ยังหาร้านอาหารพี่น้องยังหาร้านอาหารไทย <laughs> บ่อึดหลาย ขาดปลาแดกบ่ได้ ขาดปลาแดกแล้วสิลงแดงครับ
หน่อยว่า
เอา นำหาไก่สิพ้อแล้วไก่สิพ้อแล้วพี่น้องเขาซอยนี่เขาซอยนี่ว่าซั่น ย่างไปสุดซอยนี่ก็แม่นตึกอยู่ต้น
นะ
ย่างไปสุดซอยนี่ก็นั่นตึก
เอาก็เรื่องก็จะว่า
ร้านอาหารที่อยู่ในร้านอาหาร
เมื่อประมาณนี้ว่าหงถึงมาจะเศร้าเนาะ ที่เราตอนมาจะได้ ต่อยคนอีกมากที่เข้ามา
โทนสีบ้านนี่สีเอา ไปใส่ละบ้านนี่ เมืองบ้านป่ามาครับไม่ยังบ่ไม่ยังพูดมันนี่ ยังไงเร็วยังไงเร็วเจ้า ย่างหากินมาสั่นย่างหาร้านอาหารมาสั่น ใกล้สิพอแล้วพี่น้องใกล้สิพอแล้วร้านอาหาร <laughs> แถวๆนี่แล้วว่าซั่น คลองน้ำเอียงเลยพี่น้อง สวยจังเลย คลองระบายน้ำเขาดินี่ <laughs> เอา นั่งดีๆ เอ๊ะไม่ไหลเหรอ ทำไมไม่ไหล ทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยมากเลยน้องแมท น้องแมทเหนื่อยมากเดินไม่ไหวฮะ ไม่ไหวแล้ว คนเหนื่อยครับคนเหนื่อย
แล้วเราเดินมาทำไมเนี่ย
ไม่รู้ หมาบอกว่าจะมากินข้าวแต่มันเดินไม่ไหวอ่ะ อืม อืม ยายทำอะไรอยู่อะ อ๊บอ๊บ <laughs> ไปเดินเดินเดินไม่ไหวแล้ว
ไม่เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวเจทำยังไงล่ะครับตอนนี้ เอสกา
Me va a pasar
<laughs>